สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอกนะคะ ย่าก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปดูข้าวในนานะคะ ไปเราไปกันนะคะ เราจะ เลาะลัดนะคะ มาตรงนี้นะคะ มาตรงนี้นะคะ มาดู พายุเข้านะคะ เอฟ ซี น้ำท่วมนาแล้ว ฟ้าน้ำเข้านาแล้ว น้ำเข้านาโอ้ เนี่ยใส่ปุ๋ยไม่ได้แล้ว ใส่ปุ๋ยบ่ได้ เพราะว่า น้ำมันเต็มเลย โอ้ ถอนหญ้าก็ยิงได้ด้วยนี่ เราต้องไปหาบูทนะคะ มาใส่ นะคะ กันปิง นะคะ เพราะว่า ตรงนี้มันใกล้หนองน้ำนะคะ ท่านผู้ชม หนองน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ สระปลามันอยู่ข้างล่าง เราต้อง เราต้องหาอุปกรณ์ที่กันปิงนะคะ ขันบ่กันบ่ได้นะคะ ลงไม่ได้ เราจะถอนหญ้าออก นี้เราก็จะ นี่แหละ โอ๊ย ไปบ่ได้พี่น้องมัน ล่ม มาดูนะคะ ย่าจะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาชมนะคะ บรรยากาศพายุเข้าโคกหนองนา ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี มานะคะ หน้าเดือนธันวานะคะ เอฟ ซี ก็มากางเต็นท์นะคะ อยู่ในทุ่งนานะคะ ก็มันจะมีกอฟางเนาะนะคะ แล้วก็เราก็ก่อไฟขึ้นนะคะ ก่อไฟขึ้น แล้วก็เราก็จะมีข้าวจี่ นะคะ มีข้าวจี่ มีอะไรนะคะ ที่เราจะปิ้งกินกันนะคะ แล้วก็ นะคะ บรรยากาศก็หนาวนะคะ ท่านผู้ชม นะคะ แล้วก็ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็คุยกัน กับ เอฟ ซี นะคะ ต่าง ต่างประ อยู่ต่าง ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะ บรรยากาศนี่คือได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หลังบ้านย่านะคะ ข้าวก็จะงามนะคะ เพราะว่า หน้า หน้า หน้าแล้งเนาะ ย่าก็จะ ทำเป็นสวนผักนะคะ สวนผักแล้วก็ปุ๋ยเราก็ ใส่เยอะนะคะ แล้วก็ ข้าวก็จะสวยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นหลังบ้าน หลังบ้านของบ้านย่านะคะ ค่ะที่มีแปลงผักมีแตงนะคะแบบ ออกทุก กิ่งเลยนะคะปีนี้ก็ อ่าหลังจากเกี่ยวนะคะเก็บเกี่ยวย่าก็จะลงแตง เหมือนเดิมนะคะเราจะปลูกแตงเหมือนเดิม ย่าจะปลูกแตงเหมือนเดิม ค่ะก็ ข่าวดีนะคะ ข่าวดีมีมาอีกแล้วนะคะข่าวดี นะคะเราก็มีสมาชิกนะคะ สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่เพื่อนบ้านนะคะใหม่แล้วเมื่อวาน เห็นป้าทำคลิปเราจะมีสมาชิกนะคะ เพื่อนบ้านใหม่แล้วนะคะ มาอยู่ด้วยกันนะคะ ด้านด้านหน้านะคะว่า ด้านหน้าก็จะมีสมาชิกใหม่นะคะมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชม นะคะนี่แหละนะคะวังปู่ของเรานะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาในพื้นที่นะคะ หยับใจ นะคะออกไปแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ก็ย้ายออกย้ายไปแล้วก็มี สิ่งดีๆนะคะก็มีเพื่อนบ้าน เข้ามาอีก นะคะจับจองพื้นที่ นะคะเนาะ นะคะ ก็เป็นปกตินะคะ เอฟ ซี เนาะมีคบก็มีจากนะคะ งานเลี้ยงก็มีงานมีการเลิกลานะคะเราก็ไม่ว่ากัน นะคะเนาะ นะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ข่าวดีอีกนะคะก็มี ก็มี เพื่อนบ้านนะคะ ก็จะมาอยู่ ด้วยกันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะฝนก็ตกทั้งวัน บรรยากาศย่าจะพา เอฟ ซี มาดูคลองไส้ไก่นะคะ นู่นนะคะเราจะมี เพื่อนบ้านนะคะมาอยู่ด้วย ตรงนู้นนะเพื่อนบ้านเรา มา มาอยู่ตรงนู้นนะคะอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นนะคะพื้นที่ใหม่นะคะ ดีใจค่ะดีใจ ดีใจนะคะยินดีต้อนรับนะคะสมาชิกเพื่อนบ้านใหม่ ดี โอ้พี่น้อง ฟองไส้ไก่ หอยปูปลา สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สวที่นาด้วยนะคะ ช่วยสั่งช่วยซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ของมันโอมโฮมซับนะคะ คอลลาเจนนะคะ เปิดตัวน้องใหม่นะคะ คอลลาเจน ฝากด้วยนะคะ โกโก้กาแฟนะคะ สั่งในนามช่องสวนะคะที่นาด้วยนะคะ สวัสดี